ใช้เสร็จแล้วนะครับ ก็เก็บเข้าล้อให้เรียบร้อยนะครับ ล้อสายไฟแบบนี้ใช้ง่ายใช้สะดวกนะครับ เวลาใช้เสร็จก็หมุนกลับล็อกยังไง ล็อกตรงไงเอาตัวนี้หนีบใส่กับร่องนี้ดูซิ ใส่ดู
ไปโชว์
ไหนลองหิ้วดู เอาไปเก็บสบายมากนะครับเอาไปวางที่เดิม
นี่
นี่มันนั่งอยู่ข้างล่างตรงนี้
มันนั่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 น
นี่นะครับ สะดวกต่อการใช้งาน อันนี้ พกแคบหมูมากินอีกแล้วนะครับ มันต้องกรอบมากๆแน่นอนเลย โอ้ my god กรอบจัดใจเลยนะครับ อร่อยลองเลย กรอบมาก นี่นะครับ ขาตั้งกล้องแบบพกพาอันเล็กนิดเดียวนะครับ ใช้ง่ายหยิบขึ้นกางขาออกวางนะครับหมุน ทางออก เอาโทรศัพท์มาใส่ นี่ได้แล้วนะครับ ดูหนังดูซีรีส์ได้เลยนะครับ หรือว่าจะใช้ถ่ายรูปยืดขึ้นก็ได้ เซลฟี่แบบนี้ก็ได้นะครับ เก็บก็ง่ายนิดเดียวถอดออก พับเข้าพับเข้าหมุนลง ปึ๊บปึ๊บมีหูหิ้ว มีตะขอห้อย สายสะดวกมากกดเลย สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ได้อะไรมานะครับห่อสีแดงมา1ห่อนะครับจับดูโยนก่อนเปิดเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ของเราในวันนี้นะครับวันนี้ก็เปิดออกมาแกะห่อออกมานะครับนั่นก็คือกางเกงสแล็กใส่ทำงานนะครับได้มา2ตัวในราคาเบาๆนะครับเนื้อผ้าดีมากนะครับเป็นยี่ห้อ GQ นะครับนี่คือสีดำนะครับก็ถือว่าเนื้อผ้าดีเลยทีเดียวนะครับครูเองก็ต้องนำไปตัดขาก่อนนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้มันพอดีกับ ความยาวของขาตัวเองแต่เนื้อผ้าก็ดีมากเลยนะครับนี่ต้องไปสอยตะเข็บตรงขาก่อนนะครับก็เป็นธรรมดาของรุ่นนี้แล้วนะครับที่เขาปล่อยชายมาให้เราไปเก็บเข้าเองให้เข้ากับความยาวของขนาดขาของเรานะครับได้มา2ตัวสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะครับใส่ไปทำงานก็คงจะเท่ดีไม่เบาเลยทีเดียวนะครับใครสนใจกดเลยกดเลย แกะยากมาก สวัสดีครับเขาบอกว่าคนเราต้องดื่มน้ำวันละ8แก้วนะครับแต่ครูอ้นกินละวันละ 2-3 ขวดนะครับวันนี้ก็พกน้ำมากินที่โรงเรียน2ขวดเลยทีเดียว นี่อากาศร้อนๆช่วงบ่ายนะครับยิ่งกินน้ำเยอะนะครับนี่ กดเลยกดเลย สวัสดีครับทุกคนนะครับนี่คือผลงานของนักเรียนนะครับที่เราพิมพ์มามีเยอะมากเลยนะครับพิมพ์สีตลอดไม่เคยมีขาวดำไม่เคยมีว่าไม่มีสีสันนะครับเพราะว่าเราใช้หมึกพิมพ์ของบาร์เทอร์นะครับซึ่งมีความคุ้มค่ามากอันนี้ก็คือที่ใช้มาแล้วนะครับประมาณจะ1ปีได้นะครับเราเติมไปประมาณ 2-3 ครั้งกับการพิมพ์เอกสารไปประมาณโหเยอะมากเลยนะครับเป็นหลายพันแผ่นเลยทีเดียวนะครับสุดคุ้มมากเลยนะครับอันนี้สีดำก็จะได้เยอะหน่อยมีสีดำ สีเหลืองนะครับแล้วก็สี ชมพูแล้วก็สีฟ้านะครับ ก็คือเป็นแม่สีในการทำให้เครื่องปริ้นทำงานนะครับปริ้นออกมาได้สีสันสดใสอย่างที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ใช้คุ้มมากนะครับ เหมาะสำหรับงานเอกสารและก็สำหรับคุณครูทุกๆคน อันนี้คืองานที่ปริ้นออกมานะครับ เยอะมากเลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอนครับหมึกพิมพ์บราเธอร์ ถุงหูหิ้วนะครับนี่นะครับ เอาไว้ใส่ของใส่อาหารใส่อะไรหิ้วได้สะดวกนะครับ เพราะว่าเป็นคนชอบเก็บของใส่ถุงเพื่อไม่ให้มันมีฝุ่นเกาะนะครับหิ้วแบบนี้ก็ได้นะครับ มัดปาก แล้วก็ห้อยแยกให้นักเรียนคนละชิ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นคุณภาพดีเลยนะครับ8คูณ16หรือหลากหลายขนาดนะครับ สามารถซื้อมาใส่ของใส่อะไรกันฝุ่นใส่อาหาร เข้าตู้เย็นก็ได้นะครับ กดเลย อากาศร้อนแบบนี้นะครับ เราต้องมีตัวช่วยนะครับ นี่นะครับ พัดลมพกพานะครับ ห้อยคอก็ได้นะครับ พัดลมก็แตะเปิดตรงนี้นะครับ ด้านล่างตัวนี้จะมีปุ่มเปิด นี่นะครับวันนี้เบอร์1นะเย็นอยู่นะเนี่ย เบอร์2แล้วก็เบอร์3นะครับ นี่ พอได้คลายร้อนนอกสถานที่นะครับ โอ้มันก็เย็นมาก มีให้เลือกหลายสีนะครับนี่สีเขียวนะครับ ดูสวยดี แล้วก็ปิดอีกทีนึงก็กดปุ่มนะครับก็ดับ แต่ว่าห้อยคอพกไปไหนก็ได้ เดินไปเดินมาก็ห้อยติดคอไปแบบนี้นะครับ กดเลยกดเลย